ผมแกะเสร็จแล้วนะครับแล้วมันรูปร่างมันเป็นแบบนี้
แกะเสร็จแล้วงั้น อ๋อแกะเสร็จแล้วงั้นเราลองชิมก่อนเลยดีกว่า
เอาไม่ใช่แล้วอันนั้นมัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว
โดนทุก
เรา
แล้ว
นี่มันคือ
อะไรอ่ะเราไปเซเว่นเราไปซื้ออะไรมา
มันนั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
มันฝรั่งของเล่น
หมากฝรั่งของเล่นเลยมันมาหน้าตามันแปลกๆมากเลยอ่ะมันเหมือนอะไรนะ
คุกกี้
เฮ้ยมีที่ไหนอ่ะมันเหมือนเครื่องเล่นสล็อตต่างหากเครื่องเล่นสล็อตที่แบบว่า อืมเด็กไม่ควรรู้หรอก เชื่อว่านะเด็กไม่ควรรู้
เอ้ ข้างหน้ามันก็จะชื่อว่า best ball นะครับ
ชื่ออะไรอ๋อ best ball แล้วมันคืออะไรหมากฝรั่งใช่ไหม
ใช่แล้วข้างหลังมันก็จะมีรส
มีรสอะไรบ้าง
ส้มสับปะรดองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็เชอร์รี่แล้วก็
ส้ม
แล้วก็ 7-Eleven ขายได้เฉพาะ 7-Eleven
เซเว่นอีเลฟเว่นมันเป็นรสชาติด้วยเหรอไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
โอ้โตมั่ว
เฉพาะ 7-Eleven ซื้อได้เฉพาะ
อ๋อ
7-Eleven อันเนี้ย
อ๋อมันมีรสส้มรสสับปะรด
นั้น ไปเอ้ยไม่มีรสสับปะรด
อ้าวแล้วมันมีรสอะไรบ้างน่ะ
ส้ม
ส้ม
เออสับปะรดดี
สับปะรดโอ้มีตั้งหลายรสอืม
นั้นไปแกะกันเลย
ไปลองดูชิมนี่ว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงทำอะไรได้บ้างหน้า
ได้แล้ว เชื่อ ได้แล้วนะ เอ้ย แกะได้แล้ว เป็นแบบนี้ครับ นี่ ผมแกะเสร็จแล้วนะครับแล้วมันรูปร่างมันเป็นแบบนี้
แกะเสร็จแล้วงั้น อ๋อแกะเสร็จแล้วงั้นเราลองชิมก่อนเลยดีกว่า
เอาไม่ใช่แล้วอันนั้นมันขยะ
อ้าวแล้วมันนึกว่าเราแกะเสร็จแล้วอ่ะ
แต่ว่าแล้วมัน มันจะเอาออกยังไงอะ
เออมันเหมือนไหนขอเชือกดูหน่อยวางให้หน่อย
แล้วนี่มันทำอะไรได้ลองหมุนดูนะ
โอ้ลองหมุนมันทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โห
ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
รสอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นรสส้มนะครับนั้นลองชิมนะครับ
โอ้ ยิ้มเลย
อร่อย อร่อยมากเลย
เอานี่ไปทิ้งให้ดีกว่า หันให้เข้ากล้องดูหน่อยสิมันต้องหมุนยังไงอะ
มันหมุนอย่างนี้นะครับรสส้มไปแล้ว
อ๋อ อร่อยไหมอะ
อร่อย
ไหนลองหมุนให้ดูหน่อยหมุนให้เชือกแค่เม็ดหนึ่ง โอ้มันเป็นหมุนหมุนหมุนมาเลยอะแล้วมีได้ตัวอะไรบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันเปิดไฟได้
โอ้เปิดฝาได้แล้วจะหมุนทำไมเนี่ย
มันเปิดได้นะมันหมุนได้
อ๋อ
แล้วอันนี้มันก็จะจับเป็นตัวเลยนะ
ฮะตัวอะไร
เดี๋ยวลอง นะลองกดอีกทีนะ
โอ้
สีเขียวเหมือนเดิม
สีเขียวเหมือนเดิม โอ้ยไหน
เฮ้ยเหมือนกันด้วย
ไหนไหนไหนกล้องดูหน่อยไหนไหนไหน
เฮ้ยเหมือนกันด้วย
โอ้โห เหมือนกันเลยมันอ่านว่าอะไรนะภาษาไทย
เอาสีเขียวเก็บไปก่อน
ภาษาไทยมันอ่านว่าอะไรนะอันเนี้ย
เพราะกินไปแล้ว อ่านว่า best ball
best ball โอ้
หมุนเลยนะ
หมุนเลยหมุนเลย โอ้ไหนดูดูดิดูดิ
สีอะไร เฮ้ยได้เหมือนกันได้สีขาว
โอ้แต่สีขาวสงสัยสีขาวนี้ต้องเป็นรสมะพร้าวแน่เลย
รสมะพร้าวอะไร
อ้าวผลไม้อะ
ชิมนะ
อืมเราเคี้ยวเป็นเพื่อนดีกว่าหอมหอม รสอะไรอะครับ อ่ารสอะไร ไหนเชือกอ่านดีกว่า
เชอรี่
เชอรี่อู้ให้เชือกอ่านเองดีกว่ามีรสอะไรบ้างมันก็มีรสส้มสับปะรดองุ่นสตรอเบอรี่เชอรี่โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยดูหน่อยดิมันมีรสอะไรบ้างนะ เอาเชือกเงี้ยเงี้ยเปิดดูเลยโอ้ สิงโตกินสีอะไรไปบ้างแล้วนะ
สีเขียว
สีเขียว
สี ส้ม
สีส้ม
สีขาวเมื่อกี้
ขาวเมื่อกี้รสเชอรี่ใช่ไหม แล้วเหลือเหลือสีอะไรอีกสีเหลืองมีไหม
น่าจะ สีเหลืองสีชมพู
สีเหลืองสีชมพูเป็นอะไรเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่าขอเชือกขอเชือกทำบ้างขอเชือกทำบ้างขอเชือกทำบ้าง หนึ่งสองสามเงียบงับงับว้าวสีเหลือง
อืมสีเหลือง ได้ไรโอ้ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
สีเหลืองรสอะไรนะ
น่าจะเป็นสับปะรดอ่ะ
เออลองดูลองดู
ลองดู
รสอะไรอะครับ
สับปะรด
โอ้สับปะรดจริงด้วยแล้วกลิ่นมันหอมไหมเนี่ยขอเชือกดมปากหน่อยนี่ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่อ้าปากเนี่ยกลิ่นออกมาแล้วเพราะอะไรรู้ไหม ลมมันออกมาตั้งไอ้ฟันหลอไง
ไอ
โอ้ย โอ้ย เออแล้ว
ลุ้นนะเอาลุ้น
เราอยากได้สีอะไร
สีชมพู
สีชมพูสีชมพู
สีชมพู สีชมพู
สีชมพู
สีชมพู เอาเลย
ออกมา
สีชมพู
สีชมพู
สีฟ้าเนี่ยใจไม่จับ
เงียบ
ลองชิมเลยอุ้ยตกอีกแล้วมือมือมือพิการ
อืมรสชาติอะไรอ่ะ รสชาติมันสีชมพูแล้วรสมันอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี
โอ้สตรอเบอรี่ถูกแล้วสตรอเบอรี่ก็ต้องสีชมพูไงล่ะ
่ ใช่
อืม อืม
อย่าลืมนะครับว่าเด็กๆห้ามกลืนนะครับผู้ใหญ่ก็ห้ามกลืนนะครับ
ครับ อ๋อหมายถึงกลืนในตัวเนี้ยนะไอของเล่นอันเนี้ยนะ
ไม่ใช่มันฝรั่ง
ไอเราก็นึกว่ากลืนของเล่นใครจะไปกลืนได้ล่ะ หมากฝรั่ง
แต่ห้ามกลืนจริงๆนะครับแล้วมันก็จะไปติดท้องแล้วอีกอย่างนะครับห้ามทิ้งมันฝรั่งที่เคี้ยวเอาไว้หมดแล้วไปไว้บนถนนนะคะเพราะรถมันจะติด
อ๋อห้ามกลืน อ๋อ อ๋อ
เสื้อ ก็จะติดรองเท้าก็จะติด
อ๋อ
เท้าก็จะติดแต่ทีนี้ผมจะกินสองเม็ดเลย
ครับมาลุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นไงโอ้ยเปิดเลยเหรอไม่ต้องไขลานแล้วเนาะ
ว่ามันรสชาติจะเป็น ต้องใส่ลาแล้วนี่
เร็วดี เอาอะไรกับอะไรอ่ะ
ส้มกับองุ่น
ส้มกับองุ่นเฮ้ยแบมือให้เขาดูกันหน่อยดิโอ้ส้มกับองุ่น รสชาติเดี๋ยวนะส้มกับองุ่นมันจะออกมาเป็นรสเอ่อมังคุดแน่เลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่เลย
<laughs> ลองดู หนึ่งงับ งม เดี๋ยวเราเคี้ยวเป็นเพื่อน ไหนขอดมปากหน่อยหอมไหม อือหือหอมหอม รสชาติมันเป็นยังไงอะส้มกับองุ่นเหมือนกัน
คิดก่อน
โอ้คิดนานนะนอนนะ
มันเหมือนแบบ
เหมือนอะไรนะครับรสชาติมันนะครับ
อืมมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ไม่รู้รู้สึกเหมือนอะไรอ่ะ แต่มันก็อร่อยอ่ะ อ๋อ เหมือนมะละกอ
ส้มบวกองุ่นกลายเป็นมะละกอ <laughs> ตลกมากเลยส้มบวกองุ่นกลายเป็นมะละกอเออ
ระวังเลอะเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวมันไหล
มันจะเลอะได้ยังไงล่ะ โอ้ เพราะมันยืดอย่างนี้นี่เองอ๋อ มันก็เลยเลอะเสื้อผ้าละมั้งครับท่านผู้ชมเออ ระวังกันด้วยนะครับเด็กๆกินหมากฝรั่งอะ
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ครับ
subscribe ด้วย ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับวับไปดีกว่า
แล้วแล้วครับ ว่าไงแล้วว่าไง